สวัสดีค่ะทุกท่าน ชาวธาตุน้ำ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นดวงการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุบุคคล ขอให้ทุกท่านนะคะ รับพลังงานสิ่งดีๆ จากไพ่นี้ไปนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกค่ะ สำหรับท่านอื่นนะคะ จะดู ไปเพื่อ รับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เราจะพูดในเรื่องของความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ และสุขภาพ ตามหน้าไพ่ นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ราศีมีน กรกฎ พิจิกนะจ๊ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์เป็นยังไงบ้าง ขอพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ คนโสดค่ะ ณ ตรงนี้ คือตัวคุณเองนะคะ จะมีการที่จะ ได้ทำความรู้จักได้เรียนรู้ผู้คนมากมาย ในช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตนเอง เริ่มต้นใหม่ เริ่มการทำงานใหม่ เริ่มการศึกษาใหม่ ช่วงนี้คุณนะคะ มีการที่ได้พูดจา ศึกษาดูใจหรือแบบว่าในฐานะของเพื่อนก่อนก็ได้ มีคนเข้ามาให้คุณแบบว่าทำความรู้จักในช่วงนี้ นะ ของคุณที่เป็นชาวธาตุน้ำในช่วงนี้นะ ในเดือนนี้นะ มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ที่ดีเลยนะ คนโสดนะคะ นะ อาจจะมีการสนทนานะคะ บุคคลที่เราไม่เคยคุยกัน รู้จักใหม่เลยนะ มีคนเข้ามาได้สานความสัมพันธ์นะคะ ในลักษณะของในการศึกษาต่อที่ทำงานใหม่ นะ ในเรื่องของความรักนะคะ ของคนโสดนะคะ และคนมีคู่ล่ะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานกัน มีเกณฑ์ได้แต่งงานกันนะคะ อะไรที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้ มีเกณฑ์ที่ คุณจะได้ตามที่เขา บอกไว้ นะช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักในสิ่งดีๆเข้ามา มีเกณฑ์การแต่งงานหรือแม้กระทั่งนะคะ ชวนพากันไปจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำนะคะนะในเรื่องของการมีคู่ขอไพ่อีกใบค่ะ เนี่ย ในเรื่องของการมีคู่นะคะพี่เห็นว่า คือเหมือนแบบว่าชีวิตเนี่ยกำลังเริ่มต้นและก็ดำเนินตาม ที่คุณกับเขาได้วางแผนไว้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย อาจจะไม่มีการแบบว่า ไปเที่ยวกันนะคะมีของขวัญจากคนรักหรือไปเดทดินเนอร์กันนะในช่วงแบบเดือนนี้คุณ happy ทั้งคุณและเขาเลย ในเรื่องของความรักนะคะชาวราศีมีนกรกฎและก็พิจิกนะจ๊ะ เรามาต่อค่ะในเรื่องของการงาน การงานเป็นอย่างไรบ้าง คือในเรื่องของการงานเนี่ย คุณน่ะนะคะรู้สึกว่าณช่วงเนี้ย ต้องมีงานที่ต้องเคลียร์สะสางอยู่นั่นแหละ ต้องมีงานเข้ามาให้คุณได้เคลียร์สะสาง นะ อะไรที่มันค้างๆไว้นะ คุณทำมันได้สำเร็จแน่นอนนะคะในระยะเวลาที่ 1-2 เดือนนี้โปรเจกต์ต่างๆทุกอย่างอะในเรื่องของการงานการศึกษาทุกอย่างเนี่ย 1-2 เดือนเนี้ยคุณจะปลดล็อกเลย คุณอะไรที่แบบว่าเสนอผลงานแล้วไม่ผ่านนะ แล้วก็ภายใน 1-2 เดือนนี้ไม่ต้องกลัวค่ะผ่านแน่นอน สำเร็จแน่นอน อะไรที่บอกมันยากไม่เป็นไรคุณจะผ่านมันพ้น ไปได้ด้วยดีคุณทำมันได้ นะพี่เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ ในเรื่องของการงานเนี่ยขออีกใบนึงนะจ๊ะ ต้องอาศัยความอดทนนิดนึงในช่วง 1-2 เดือนนี้ในเรื่องของการงานนะ อดทนนิดนึงนะคะอีก 1-2 เดือนนี้นะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเป็นอย่างไรบ้าง คือณตรงนี้พี่อาจจะแนะนำว่าในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะในบางอย่างเนาะ อย่ารีบร้อนค่ะ นะ อย่าแบบช็อปตามอำเภอใจแบบโอ๊ยทำงานเหนื่อยต้องอดทนกับงานแล้วฉันขอไปช็อปหน่อยเพื่อแบบ ให้สบายใจ บางทีนะตรงเนี้ยมัน ต้องที่จะแบบประคับประคองไปก่อน นะ อย่าตามทำอำเภอใจ และอีกวันหนึ่งคุณจะคิดว่าเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ประมาณนี้นะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง เอาเป็นว่าในเรื่องของสุขภาพนะคะ แนวโน้มสุขภาพของชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนี่ย อะไรที่แบบว่าเฮ้ย คือสุขภาพมันฟื้นฟูแล้วก็จะดีขึ้นน่ะ ลักษณะของการปลดล็อกนะ หันมาออกกำลังกาย หันมาทานผักผลไม้ คนที่แบบว่าเอ้ยขับถ่ายนะ ไม่เป็นเวลาฝึกนะ ในเรื่องของการท้องผูก การ ท้องผูกหรือ ลักษณะแบบ ลองนะ ลองแบบเล่นโยคะบ้าง ทานผลไม้บ้าง อะไรแบบเนี้ย นะคะ ในเรื่องของร่างกายคุณไม่ได้มีอะไรที่แบบ รุนแรงหรอก แต่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณฝึกหัดได้เป็นนิสัยคุณทำได้แน่นอนค่ะ นะสุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน คุณเป็นคนรักสวยรักงาม นะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีมีนกรกฎพิจิกหรือธาตุน้ำนะคะเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรต้องกังวลนะ ต่อไปค่ะ โชคลาภค่ะ โชคลาภนะคะสำหรับชาวราศี มีนกรกฎพิจิกหรือธาตุน้ำว้าวโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักแบบนี้ 2 4 4 2ประมาณนี้นะในเรื่องของคนรักแล้วก็ อาจจะได้โชคลาภจากคนรักด้วยนะเนี่ยนะคะ ได้โชคลาภจากคนรัก นะ ขึ้นไพ่ดีเลยนะคะนะได้โชคลาภจากคนรักค่ะหมายเลขของคุณนะคะที่เป็น นำโชคของคุณนะคะของชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก2 4 5 4 2 3 3ค่ะ เลข33อะไรเงี้ยค่ะนะ โอเคค่ะโดยรวมค่ะของชาวราศีมีนกรกฎพิจิกหรือธาตุน้ำนะคะโดยรวมนะคะไม่มีอะไรต้องกังวลเลยในช่วง 1-2 เดือน 1-2 เดือนนี้นะคะคนโสดมีได้ทำความรู้จักคุณไม่เหงาแน่นอนค่ะนะส่วนคนมีคู่นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละนะ อะไรที่เขาพูดไว้เขาก็จะทำตามที่เขา ได้บอกไว้นะคะส่วนเรื่องของการงานนะพี่ขอให้อดทนนิดนึงนะแล้วอีกประมาณการงานการเรียนต่างๆเลยอะสัก1-2 เดือนต่อจากเนี้ยคุณจะปลดล็อกทุกอย่างแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ และในเรื่องของโชคลาภมีเข้ามานะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่คอยกดติดตามฝากช่องด้วยนะคะ อยากให้นะคะอยากให้ทำหัวข้อเรื่องอะไรคอมเมนต์ได้เลยจ้ะ หรือท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะมี2เพจค่ะเลือกเอาได้เลยนะ ตอบไม่เกิน24ชั่วโมงค่ะขอบคุณค่ะ